สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชาวเฟซบุ๊กทุกท่าน มื้อนี้สิพาไปทำบุญที่วัดแครายเด้อค่ะ เป็นงานประจำปีของวัดนะคะ ซึ่งมีทุกๆ ปีเลยจ้ะ ค่ะ มาฮอดแล้วก็แวะทำบุญกราบสักการะหลวงพ่อในโบสถ์กันก่อนเด้อจ้า แล้วมาเดินชมความสวยงามการประดับไฟแสงสีในงานกันก่อนเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่ชมไฟแสงสีแล้วก็แวะไปเบิ่งคอนเสิร์ตจักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นน้องยูกิ ไหทองคำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนๆ เข้ามารับชมคลิปเนาะค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะ